ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพื้นที่ท้องนา นะครับ ในพื้นที่จริงนะครับจะพามาดูว่า ข้าวที่เราดูด้วยสายตาณปัจจุบันนี้ก็ดูเขียวใบตั้งนะฮะสวยดีนะครับ แต่ว่าวันนี้วัตถุประสงค์มานะครับก็มีสิ่งที่ทางเกษตรกรอยากให้เข้ามาดูให้ เราเห็นข้าวสวยๆงามๆแบบนี้เราไปดูใกล้ๆว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่เกษตรกรชาวนาบอก ให้ไปดูให้หน่อยนะให้ไปดูหน่อยว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรเอ่ยนะครับก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ ครับนี่ก็คือข้าวที่เริ่มใกล้จะหว่านปุ๋ยรับท้องไปแล้วนะฮะปัญหาที่เกษตรกรกังวลให้เข้ามาดูให้ตอนนี้นะฮะ โดยทั่วไปในระยะนี้จะมีการระบาดก็ต้องระวังเรื่องหนอนกอหนอนม้วนใบข้าวอ่าเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ คือสิ่งที่เกษตรกรให้มาดูให้วันนี้ นะครับ นี่เลย อ่า นี่ครับนี่เขาเรียกว่าหนอนม้วนใบข้าวนะครับ อันนี้เราเจอแล้วที่หนึ่งเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูว่า นะครับหรือว่าเรียกบางทีว่าหนอนห่อใบนะเรียกบางคนเรียกว่าหนอนห่อใบ นะครับ นี่ก็เจออีกแล้วฮะอ่าเริ่มเจอถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นี่นี่ นี่คืออาการของ อ่าที่เกษตรกรให้ไปดูให้ นะครับเห็นเขียวๆลักษณะคือหนอนห่อใบ นะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นะครับคือลักษณะนี้ก็คือหนอนออกหายไปแล้วฮะเจอแต่ร่องรอยนะฮะร่องรอยของการทำลายอยู่ นะครับนี่เขาเรียกว่าหนอนม้วนใบข้าว นะเราเห็นใบเขียวๆอยู่ถ้าเกษตรกรไม่ไม่สังเกตนะเราจะเจอหนอนตัวนี้ระบาดโดยเฉพาะในช่วง ข้าวเริ่มตั้งท้อง นะฮะข้าวเริ่มตั้งท้องนี่จะพบการระบาดไอของหนอนตัวนี้นี่รุนแรงมากที่สุดเลย นะครับ นี่ครับหนอนม้วนใบข้าว